Law Senate Podcast Lawฟัง Lawดู วุฒิสภา โดย สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
สวัสดีท่านผู้ฟังรายการ Law Senate Podcast Lawฟัง Lawดูวุฒิสภาครับ หากจะกล่าวถึงเครื่องดื่มที่ให้คุณค่าทางโภชนาการที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับ น่าจะนึกถึงน้ำนมโคบรรจุกล่องหรือถุงที่รับประทานกันมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งผลิตภัณฑ์นมนั้นนะครับ ในปัจจุบันมีกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องคือ พระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นม พอศอสองห้าห้าหนึ่ง ใช้บังคับอยู่โดยอาจมีบางประเด็นครับที่ยังไม่เหมาะสมกับสภาวะการปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเกี่ยวกับเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม และคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับได้มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เสนอร่างกฎหมายเพื่อแก้ไขกฎหมายดังกล่าวครับ ซึ่งท่านผู้ฟังสามารถติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับ การเสนอร่างกฎหมายเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายฉบับนี้ได้ในพอดแคสต์ชุดการเสนอร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นม ฉบับที่พศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับคณะเป็นผู้เสนอได้ดังต่อไปนี้ครับ ท่านผู้ฟังครับร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นม ฉบับที่พศ เสนอโดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลกับคณะ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ และได้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบหก วิที่สอง ครั้งที่สิบ สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด และครั้งที่ สิบสอง สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับ เห็นชอบให้นำร่างพระราชบัญญัติที่มีสาระสำคัญทำนองเดียวกันอีกจำนวนหนึ่งฉบับคือ ร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นมฉบับที่พศซึ่งเสนอโดยนายกฤติทัศน์แสงธนโยธิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคกล้าธรรมกับคณะ ต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ขึ้นมาพิจารณารวมกันไป และทั้งนี้ครับ ร่างพระราชบัญญัติฉบับที่เสนอโดยนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรกับคณะสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้จัดทำรายงานผลการรับฟังความคิดเห็น และการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากร่างกฎหมายแล้ว ดังนั้น ร่างพระราชบัญญัติฉบับที่เสนอโดยนายกฤติทัศน์แสงธนโยธินกับคณะ ซึ่งเป็นร่างพระราชบัญญัติที่มีหลักการทำนองเดียวกันครับ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจึงไม่ได้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็น ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว โดยให้นำรายงานของร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยนายวิโรจน์กับคณะ ที่ได้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นแล้วนะครับมาประกอบการพิจารณาในกระบวนการตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคสอง และประกาศสภาผู้แทนราษฎรเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการการรับฟังความคิดเห็นและการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากร่างพระราชบัญญัติที่เสนอโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้ง พศสองห้าหกสอง ข้อสอง วรรคสองครับ ท่านผู้ฟังครับผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นมฉบับที่พศทั้งสองฉบับนั้นได้แถลงถึงหลักการและเหตุผลพร้อมทั้งกล่าวถึงสาระสำคัญและประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากร่างพระราชบัญญัติในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ ลำดับแรกครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลได้แถลงว่า หลักการและเหตุผลของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับมีห้าประการด้วยกันประการที่หนึ่งคือ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ครับมีจำนวนทั้งหมดหกมาตราและกำหนดให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปประการที่สองนะครับเพิ่มบทนิยามคำว่าผู้แทนเกษตรกรโคนมนะครับโดยให้มีความหมายว่าเกษตรกรโคนมที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์กับกรมปศุสัตว์และได้รับการเสนอให้เป็นผู้แทนของเกษตรกรโคนมตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมกำหนด ประการที่สามนะครับคือการแก้ไของค์ประกอบของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมให้มีความเชื่อมโยงกับภาคประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียในอุตสาหกรรมนมมากยิ่งขึ้น โดยกำหนดให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานกรรมการเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมมีความเชื่อมโยงกับตัวแทนทางการเมืองในฐานะผู้กำหนดนโยบายในภาพรวมตลอดจนแก้ไขเพิ่มเติมองค์ประกอบและที่มาของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโดยกำหนดให้มีสัดส่วนจากผู้แทนเกษตรกรโคนม และผู้แทนสภาองค์กรของผู้บริโภคเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่มีความเชื่อมโยงกับภาคประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียในอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นครับประการที่สี่คือการแก้ไขเพิ่มเติมการประชุมของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมโดยกำหนดจำนวนครั้งของการประชุมในแต่ละปีให้มีการประชุมไม่น้อยกว่าปีละสี่ครั้งรวมถึงการประชุมในแต่ละครั้งต้องมีวาระการพิจารณาเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายแผนงานมาตรการเพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเลี้ยงโคนมนโยบายและแผนการผลิตการจำหน่ายน้ำนมโคและผลิตภัณฑ์นมภายในประเทศและต่างประเทศรวมทั้งการกำหนดปริมาณและเงื่อนไขการนำเข้าการส่งออกน้ำนมโคนมผงและผลิตภัณฑ์นมตลอดจนหลักเกณฑ์และวิธีการเกี่ยวกับการคำนวณต้นทุนในการผลิตน้ำนมโคและกำหนดราคาซื้อน้ำนมโคและผลิตภัณฑ์นมตลอดห่วงโซ่อุปทานตั้งแต่น้ำนมดิบศูนย์รวมนมโรงงานแปรรูปซึ่งรวมถึงกระบวนการระหว่างทางรวมทั้งหลักเกณฑ์ด้านคุณภาพวันรับซื้อและวันหยุดรับซื้อน้ำนมโคของผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นม ประการที่ห้าครับแก้ไขเพิ่มเติมหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมให้มีความครอบคลุมและโปร่งใสยิ่งขึ้นโดยการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงานต้องประกอบด้วยผู้แทนที่เกี่ยวข้องจากหลายภาคส่วนและคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมต้องจัดทำรายงานการประชุมรายงานผลการดำเนินงานประจำปีและข้อมูลการวิเคราะห์ต้นทุนและโครงสร้างราคานมและผลิตภัณฑ์นมโดยให้เผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวต่อสาธารณชนภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่คณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมรับรองหรือเห็นชอบแล้วแต่กรณีครับ ท่านผู้ฟังครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรได้กล่าวถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากการมีพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับคือกฎหมายฉบับนี้มีการแก้ไของค์ประกอบของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมให้มีความเชื่อมโยงกับภาคประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียในอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นรวมทั้งกำหนดหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมตลอดจนวาระที่ต้องมีการพิจารณาในการประชุมแต่ละครั้งให้ชัดเจนขึ้นซึ่งจะช่วยสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับที่มาในการกำหนดราคาให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการและเกิดความเป็นธรรมตลอดห่วงโซ่อุปทานอีกทั้งสามารถแก้ไขปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรโคนมศูนย์รวมนมผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นมและผู้บริโภคได้อย่างทันท่วงทีนอกจากนี้ยังเป็นการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับข้อตกลงการค้าเสรีไทยออสเตรเลียและไทยนิวซีแลนด์ที่ประเทศไทยต้องลดภาษีนำเข้าน้ำนมดิบนมผงขาดมันเนยและเครื่องดื่มประเภทนม ยู เอช ที จากประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมโคนมและผลิตภัณฑ์นมของไทยครับ ท่านผู้ฟังครับจากนั้นนายกฤติทัศน์แสงธนโยธินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคกล้าธรรมนะครับได้แถลงถึงความจำเป็นและหลักการสำคัญของร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นมฉบับที่พศ สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้นะครับ เนื่องจากประเทศไทยนั้นมีความจำเป็นอย่างมากต่อการรับมือกับข้อตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ กับประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ซึ่งส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นมในประเทศ จึงจำเป็นนะครับต้องแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายฉบับนี้เพื่อให้เกษตรกรโคนมสามารถปรับตัวและแข่งขัน กับผลิตภัณฑ์นมที่จะนำเข้ามาในประเทศไทย ห้า ประการด้วยกันดังนี้นะครับประการที่หนึ่งครับร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด มาตราและกำหนดให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปประการที่สองคือการแก้ไขเพิ่มเติมบทนิยามคำว่าผลิตภัณฑ์นมน้ำนมโคเกษตรกรโคนมและผู้แทนผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนมนะครับเพิ่มบทนิยามคำว่าผู้แทนเกษตรกรโคนมและผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนม และยกเลิกบทนิยามคำว่าผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นมและผู้แทนผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นมเพื่อให้เกิดความชัดเจนและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันครับประการที่สามคือการแก้ไขเพิ่มเติมองค์ประกอบของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมเพื่อให้มีความเชื่อมโยงกับภาคประชาชนและผู้มีส่วนได้เสียในอุตสาหกรรมมากยิ่งขึ้นและกำหนดให้อธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับเป็นกรรมการและเลขานุการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคเพื่อป้องกันการขัดกันแห่งผลประโยชน์รวมทั้งให้กรมปศุสัตว์ทำหน้าที่เกี่ยวกับการดำเนินงานตามมติของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมแทนองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยประการที่สี่ครับแก้ไขเพิ่มเติมจำนวนการประชุมของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมในแต่ละปีโดยให้มีการประชุมไม่น้อยกว่าปีละสี่ครั้งประการที่ห้าครับแก้ไขเพิ่มเติมหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการโคนมและผลิตภัณฑ์นมให้มีความครอบคลุมการดำเนินการทั้งระบบอุตสาหกรรมนมยิ่งขึ้นเช่นการกำหนดปริมาณและเงื่อนไขการนำเข้าและการส่งออกน้ำนมโคนมผงและผลิตภัณฑ์นมเพื่อรองรับข้อตกลงการค้าเสรี เอฟ ที เอ ไทยออสเตรเลียและไทยนิวซีแลนด์ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการเสนอร่างพระราชบัญญัติโคนมและผลิตภัณฑ์นมฉบับที่พศทั้งสองฉบับ ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ใน อี พี ถัดไป ซึ่งจะนำเสนอสาระสำคัญเกี่ยวกับการอภิปรายแสดงความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติทั้งสองฉบับดังกล่าวครับและนี่คือ Law Senate Podcast Lawฟัง Lawดูวุฒิสภาขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และสามารถติดตามพวกเราในช่องทางต่างๆได้ที่ Facebook สำนักกฎหมาย สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ช่อง YouTube ดูช่องส่องกฎหมาย หากอยากฟังเนื้อหาเรื่องใดเกี่ยวกับภารกิจของวุฒิสภา สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน Law Senate Podcast รอฟัง รอดูวุฒิสภา สวัสดีค่ะ